นะครับมาพบกับช่องหนูนัดแฟมิลี่นะครับพี่น้อง วันนี้ก็พามาดูบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับเนี่ย พี่น้องนี่นะครับพี่น้องดูนะครับพี่น้องผมพาดู ก็จะมีเสียงดังรถหน่อยนะครับเนาะ เสียงขึ้นสวยนะครับพี่น้องช่วงเช้าๆนะครับพี่น้องเนาะ ตัวนี้ครับพี่น้อง ก็ เนี่ยครับข้าวสวยงามนะครับพี่น้อง พี่น้องเนาะ ฝั่งนู้นก็ต้นกล้วยนะครับพี่น้อง ก็เก็บบรรยากาศให้มันได้ชมนะครับพี่น้อง ทุกท่านนะครับเนาะ ก็จะมีเสียงดังหน่อยนะครับพี่น้อง วิวก็สวยงามนะครับพี่น้องเนาะตอนเช้าๆนะครับพี่น้อง นะครับ ดูครับข้าวกำลังสวยเลยนะครับพี่น้องเนาะ สวยงามนะครับพี่น้องทุกท่าน ตอนนี้ก็ เราจอดอยู่ข้างถนนนะครับพี่น้อง จอดข้างถนนนะครับพี่น้องนะ ก็ ลงมาถ่ายคลิปกันนะครับ มาดู ข้าวนะครับพี่น้อง สวยงามครับพี่น้องเนาะ ข้าวสวยนะครับพี่น้อง อันนี้เขาใช้เครื่องหว่านนะครับพี่น้องก็ใช้อะไรนะโดมหว่านข้าวนะครับ ก็ได้เก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมนะครับเล็กๆน้อยๆเนาะ บรรยากาศนะครับพี่น้องก็จะมีเสียงรถวิ่งนะครับพี่น้อง พี่น้องดูนะครับบรรยากาศสวยงาม อากาศดีมากเลยนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องฝั่งนู้นก็เขาก็ปลูกต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยรอบเลยนะครับพี่น้อง นะครับเนาะ ตรงนี้ก็ กระเฉดนะครับพี่น้องออกแล้วนะครับแต่ก่อนก็มาเก็บตรงนี้แหละครับกระเฉด ครับเนาะ ก็ตอนที่เราทำนมจีนขนมจีนทานกันนะครับพี่น้องก็มาเก็บแถวๆนี้แหละครับน้องมีปลาอยู่หน่อยหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องก็ได้เก็บบรรยากาศให้ชมเนาะ ก็ ขอบคุณนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆกำลังใจนะครับพี่น้อง กับช่องหนูนัดแฟมิลี่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องแวะมาให้กำลังใจด้วยนะครับพี่น้อง ช่วงเช้าๆเนาะสวยงามครับเราก็เลยได้จอดรถ ถ่ายนะครับพี่น้องเช้าๆเลยนะครับพี่น้อง สวยงามนะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณนะครับพี่น้องทุกๆกำลังใจนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดูรถไฟครับรถไฟกำลังมานะครับพี่น้อง กำลังมานะครับ เสียงมาแล้วนะครับพี่น้อง รถไฟกำลังมานะครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาแล้วนะครับพี่น้อง โลแล้วพุ่น วิ่งเร็วนะครับพี่น้องรถไฟเนาะ พี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปก่อนนะครับพี่น้องเราพบกันคลิปต่อไปนะครับพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณนะครับพี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับพี่น้อง ก็ สวัสดีครับ